อาตมาขึ้นเขาสบาวเนี่ยไปนั่ง ติดเขาวันโยมได้ยินอาตมาพูดหรือเปล่า ได้ยินครับ แต่ว่าเสียงเบาเหลือเกินต้องตะแคงหูฟัง ท่านเล่าเรื่องอะไรส่งปกกันขังอะไรคอยดู ไม่มีโยมไหนเทศได้เหมือนกัน หลับก็ยังเทศได้เทศหลับก็เรื่องฝันฝันก็ยังเทศได้อยู่เนี่ย
ร้อยปียังบาลียังจำได้หมดเลย
ความจำของท่านเป็นเลิศเลย ท่านท่องพระปฏิโมกข์สมัยเป็นเณรเนี่ย สิบห้าวัน ทั้งองค์ท่านนี่ท่านเขาเอ่อท่องเป็นเดือน อันนี้ท่านท่องสิบห้าวันนะ พระปฏิโมกข์ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ย คืออานิสงส์ของการภาวนาของท่าน การปฏิบัติกรรมฐานทำจิตให้เป็นสมาธิแล้ว ความจำก็ดี จิตไปเป็นสมาธิ จิตเป็นสมาธิแล้วทำอะไรก็ดี ความจำเป็นปากเรือง ขนาดอายุร้อยปีแล้วเนี่ยอะไรต่างๆก็ยังไม่หลงไม่ลืมได้ ยังจำกัน คนธรรมดาเนี่ยแปดสิบเก้าสิบเนี่ยลืมลืมหลงหลงแล้ว แต่หลวงพ่อยังยังเลยท่าน ยัง สติท่านยังดีทั้งความจำท่านยังไม่หลงลืมอะไร เก้าสิบปียังเดินขึ้นดอยได้ไม่ใช่ไม่ใช่เบา คนอายุหกสิบปีเจ็ดสิบนี่ยังขึ้นไม่ไหวนะ ใช้พลังที่กำลังกาย ทำยนต์ทำตัวเหมือนกัน